ช่างเป็นเด็กที่น่ารัก ลูกๆของแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิสรุตก็คือน่ารักกันทุกคนจริงๆ ตั้งแต่พี่ชายสายฟ้าพายุที่ตอนนี้เริ่มโตกันแล้ว และมาที่น้องเกลลูกสาวตัวน้อยแต่ความน่ารักนั้นมากเหลือเกิน และความน่ารักล่าสุดของน้องเกลที่ทาง Instagram POLYPLUSJADHAI ได้โพสต์ ให้แฟนๆ ได้ยิ้มตามไปด้วยแต่ละช็อตคือน่ารักทำใจละลายมาก ทั้งก้มลงจุ๊บหน้าผากพี่ชาย และช็อตที่เอามือปัดมือพี่พายุก่อนที่จะเอาข้าวเหนียวป้อนพี่ลูกสาว แม่ชมคือละมุนมากรับบทเลี้ยงพี่ชายแล้วหนึ่ง กับคลิปที่เขียนแคปชั่นไว้ว่า แล้วเราก็อยู่มาจนถึงวันที่ได้เห็นเกลเลี้ยงดูพี่ชาย และ CHOMISMATERIALGIL นภัสรพันธ์เจมยูเรเธอรายการตีท้ายครัว และพี่ๆที่เห็นความน่ารักของคู่พี่น้องต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ เช่นความปัดมือพี่ชายออกแล้ว เอาข้าวยัด 5555555 เอ็นดูวววในการดึงมือออกแล้วป้อนข้าว มีจุ๊บเหม่งก่อนป้อนด้วยน่ารัก ละมุนมากกกก ชอบความจุ๊บความปัดมือพี่ชายออก น้องเกลช่างอ่อนโยน เกลว่าพี่ยุผอมไปนะอาเกลป้อนกินสิพี่ยุต้องกินกินได้อีก 555555555 น่ารัก อดทนไว้เจ๊เกลเดี๋ยวพี่ยุก็โตแล้ว เจ๊เกลงัดปากพี่พา555 เราอย่าเรียกว่าป้อนเลยเนะอะเหมือนโดนน้องจับยัดเอ็นดู ก็พี่ชายหล่อไงงง โอ้ยยอยเอ็นดูพี่เกล เอ็นดูน้องจุ๊บเหม่งพี่ชาย ห่วงพี่ชา ยอ รักพี่จุ๊บพี่ป้อนข้าวพี่เขารักของเขา ความจุ๊บเหม่ง